โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงแม่จริม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่ สี่ ตำบลแม่จริม อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน เพาะกล้าผักง่ายๆคุณก็ทำได้ วัสดุเพาะกล้าประกอบไปด้วย หนึ่ง ปุ๋ยอินทรีย์ สอง ขุยมะพร้าวโม่ สาม เมล็ดพันธุ์ผัก สี่ ถาดเพาะกล้า ส่วนผสมการเพาะกล้า หนึ่ง ปุ๋ยอินทรีย์จำนวนหนึ่งกระสอบ สอง ขุยมะพร้าวโม่จำนวนสองกระสอบ สาม ผสมปุ๋ยอินทรีย์และขุยมะพร้าวให้เข้ากันนำไปใส่ถาดเพาะกล้า นำถาดที่เพาะไปที่เครื่องหยอดเมล็ดทำการหยอดเมล็ดผักลงในเครื่องหยอดเมล็ด
เอออย่างเนาะใช่ไหม ชาวบ้านน้องเป็นตัวอย่างเนาะเสื้อแขนยาวผมออกนะสีเหลือง
การดูแลต้นกล้า รดน้ำทุกวันเช้า เย็น การดูแลต้นกล้า รดน้ำทุกวันเช้า เย็น รด
ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในเบื้องหน้า
ประโยชน์ของการเพาะกล้า หนึ่ง ประหยัดพื้นที่ในการปลูก สอง สามารถควบคุมคุณภาพต้นกล้าได้ดี สาม เพิ่มโอกาสให้ต้นกล้าแข็งแรงก่อนลงแปลง ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังค่ะ